การทำเรื่องผู้สูงอายุที่ไม่เคยมีใครทำ พาผู้สูงอายุเที่ยวด้วยเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาที่สองแล้วไม่ธรรมดาที่สามคือท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยนี่ไม่ธรรมดาที่สามแล้วไปเที่ยวที่ไหนเที่ยวแจ้ซ้อน ป่าเขาลำเนาไพรและธรรมชาติก็ไม่ธรรมดาที่สี่แล้วนะครับเอาความไม่ธรรมดาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเพื่อให้เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเนี่ยยิ่งขึ้นไปเนี่ย มันต้องอาศัยทีม adventure ผมเรียกว่าทีม adventure สวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีดรอุดมสุวรรณพิมพ์นะครับ ตำแหน่งก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนนวัตกรรมการจัดการสถานพยาบาลคณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หัวหน้าโครงการวิจัยเรื่องแจ้ซ้อนเมืองต้นแบบแห่งการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกลุ่มผู้สูงอายุระดับสากลนะครับ การวิจัยและพัฒนาออกเป็นสี่กิจกรรมหลักๆด้วยกันนะครับกิจกรรมแรกจะเป็นเรื่องของการพัฒนาการจัดการที่ยั่งยืนนะครับที่เป็นที่เราเรียกว่า participatory mapping นะครับเป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และสิ่งแวดล้อมก็เป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับที่เตรียมความพร้อมให้กับเมืองแจ้ซ้อนเนี่ยนะครับเมืองต้นแบบเนี่ยสู่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสำหรับนักท่องเที่ยวสูงวัยนะครับคุณภาพสูงในระดับสากลนะครับขณะเดียวกันกิจกรรมที่สองหลักๆก็คือเรื่องของการ test trip หรือการ fam trip นั่นเองก็คือเรื่องของการทดลองนะครับทดลองเข้าใช้บริการในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวต้นแบบที่เราพัฒนาครับซึ่งตรงนี้เองเราก็จะนำไปสู่เรื่องของการประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นกิจกรรมสุดท้ายคือการประชาสัมพันธ์การสื่อสารนะครับโดยเราจะออกเป็น digital guidebook นะครับให้กับนักท่องเที่ยวแปลเป็นภาษาทั้งสามภาษาด้วยกันนะครับให้กับเอเจนซี่และก็นักท่องเที่ยวทั่วทั่วโลก
โครงการแจ้ซ้อนเมืองต้นแบบแห่งการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของกลุ่มผู้สูงอายุระดับสากล ในพื้นที่ของตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางค่ะ โดยบริบทของตำบลแจ้ซ้อนของเรานะคะรายรอบไปด้วยทรัพยากรแวดล้อมค่ะซึ่งทรัพยากรสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือแจ้ซ้อนของเรามีอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนค่ะซึ่งเป็น ธรรมชาติที่เกิดขึ้นโดย การที่ธรรมชาติรังสรรค์ให้แจ้ซ้อนนะคะได้มีธรรมชาติที่สวยงามได้มีแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในพื้นที่ปีละหลายๆหมื่นคนนะคะอีกทั้งค่ะทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของแจ้ซ้อนนะคะ ในการประกอบอาชีพหรือในการ ทำเกษตรกรรมนะคะชาวแจ้ซ้อนเองก็ทำเกษตรกรรมแบบอินทรีย์ค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราจะเน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษค่ะค่ะด้วยวิถีชุมชนของแจ้ซ้อนนะคะแต่เดิมเราอยู่กันตาม วิถีชุมชนแบบดั้งเดิมก็คืออยู่กันตามภาษาพี่ๆน้องๆนะคะโดยมีอะไรก็แบ่งปันซึ่งกันและกันค่ะแต่พอเริ่มมีการพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เยอะขึ้นชาวบ้านก็เปลี่ยนวิถีจากการทำเกษตรกรรมมีอาชีพเสริมในเรื่องของการค้าขายหรือผลิตสินค้าที่มีอยู่ในชุมชนเรานะคะแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างเช่นกลุ่มแจ้ซ้อนเฮิร์บก็แปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะจากกล้วยดิบนะคะซึ่งมาทำเป็นผงกล้วยซึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆรสชาติอีกทั้งในการทอผ้านะคะก็ใช้วิธีการทอผ้าแบบธรรมชาตินะคะและสมุนไพรค่ะที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเองชาวบ้านก็นำมาผลิตหรือนำมาแปรรูปนะคะเช่นทำเป็นหมอนหรือทำเป็นลูกประคบต่างๆด้วยค่ะ ในเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยที่ที่เขายังไม่แก่นะคะแล้วก็ยังสุขภาพดีแต่เป็นวัยที่เกินหกสิบไปแล้วเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นผู้สูงอายุติดสังคมเนี่ยเราก็อยากที่จะสร้างให้เขาเป็นเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณค่ามีสุขภาพดีทั้งกายและก็ใจนะคะเราก็อยากที่จะผลักดันส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็เรื่องของอาการอยู่ในสังคมให้มีความสุขค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะทีมงานของนักวิจัยนะคะโดยหัวหน้าโครงการท่านว่าที่ร้อยตรีดรอุดมสุวรรณพิมพ์นะคะซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยนักวิจัยทุกท่านค่ะและผู้ช่วยนักวิจัยทุกท่านนะคะที่ให้ความสำคัญนะคะกับพื้นที่ต้นแบบคือแจ้ซ้อนเมืองต้นแบบแห่งการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของกลุ่มผู้สูงอายุระดับสากลแล้วก็เลือกพื้นที่แจ้ซ้อนเนี่ยเป็นโมเดลที่จะ ต่อยอดนะคะให้ผู้สูงอายุทั่วโลกได้มาอยู่ที่นี่ถือว่าแจ้ซ้อนเนี่ยเราอยากเป็นบ้านหลังที่สองของกลุ่มผู้สูงอายุระดับสากลเลยค่ะ